สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็พามาเลาะนะคะ ทุกคน โชเฟอร์พามาเลาะเนาะ สิไปวัดหอยทุกคนค่ะ เจดีย์หอยเนาะ วันนี้ยายดามีคนขับรถนะคะ <laughs> จ้า ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ บรรยากาศทุ่งนาเขียวๆเนาะข้างนอกทุกคน ไปทางไหน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวใกล้สิฮอด ยายดาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะทุกคนเนาะ ข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนาประมาณนี้เนาะทุกคน มีทั้งเกี่ยวแล้ว แล้วก็กำลังขึ้นนะคะ ข้าวเนาะ ต้นไม้เขียวๆนะคะ ข้างทาง ประมาณนี้ค่ะ ข้าวเขียวๆ นู่นทางมันจะเป็นดอกทองอุไรเนาะทุกคน นี่แหละค่ะ ข้าวเขียวๆ โอ้ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ เจดีย์หอยเนาะ เขามีงานอะไรกันเนาะ
งานพม่า
คนเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนบ้านเราเยอะมากทุกคน
มีงานพม่า
สวยมากทุกคน กำลังสร้างนะคะ ยังไม่เสร็จดีเนาะ นี่ก็จะเป็นกองหอยที่จะมาก่อสร้างนะคะทุกคน ทุกคน วันนี้ทำบุญกันคนเยอะมากค่ะ ไหว้พระด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ สาธุ สาธุ สวยเหมือนกันค่ะทุกคน โอ้ยเหนื่อยเดินขึ้นร้อนก็ร้อน สวยค่ะทุกคนข้างบนแต่ยังไม่เสร็จดีนะคะ รวมทำบุญกันค่ะ มีดอกไม้ไหว้นะคะ ร้อนก็ร้อน <laughs> ร้อนค่ะป้าวันนี้ นะคะ อันนี้ร้านที่เขาก็รับสกรีนด้วยเนาะทุกคนเนาะ สีสันสวยงามค่ะ ประมาณนี้เนาะ ราคาเบาๆค่ะ
คือเราเอาเครื่องปริ้นอะวางบนรถใช่ไหมแล้วเอาเหรียญพวกนี้มา วางเบียดอะพอดีไอ้หมึกตัวนั้นอะที่อยู่ในกล่อง
นี่นะคะ ตัวละ100กว่าบาทนะคะทุกคน สกรีนภาพสวยๆค่ะ เวลามาทำเสื้อนะคะทุกคนเนาะ
เดินไม่ไหวนะ
ไปทางนี้ได้ไหม มันร้อนมากเลยทุกคน ของขายก็เยอะนะคะ แต่เดินไม่ไหวแดดมันแรงเปรี้ยงๆยายดาวนั่งรอเสื้ออยู่ เขากำลังทำนะคะฝั่งตรงข้าม นู่นนะคะกำลังทำเสื้อยายดาวนั่งรอมันร้อนมากทุกคน สีน้ำเงินของยายดาว นั่งรอนะคะ กินขนมรอ ร้อนร้อนแต่ต้นไม้สวยนะทุกคนข้างหลังดู ลูกกรุงราวบันได เห็นว่ามันสวย เนาะ เป็นไม้นะคะทุกคน ศาลาให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ทุกคนพี่เขาทำให้เสร็จแล้วนะคะ
15 ตัวเนาะ
ค่ะ 15 ตัว ทำเสื้อทำงานค่ะ <laughs> อุดหนุนกันได้นะคะ อยู่วัดเจดีย์หอยเนาะเพื่อนๆเวลาผ่านมานะคะ ประมาณนี้ค่ะทำและรอรับได้เลยค่ะทุกคน สั่งเสื้อมาเนาะทุกคนสั่งสีฟ้าน้ำเงินได้สีน้ำเงินเข้มก็เลยประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วนะคะ กลับแล้วจ้าทุกคนเสร็จแล้วค่ะทีนี้ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้ว ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปไปฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองแล้วทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ วันนี้ไม่ได้เลาะซื้อไข่เลยทุกคนแดดมันร้อน